เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มื้อนี้กะเป็นวันที่หลุด หลุดหมดเลยครับ อาการหนักกลับมาหลุดอีกแล้วครับ ยังบ่ทันได้ลื่นไหลเลยครับ หลุดกลับมาหลุดอีกแล้วครับ กับตัวเลขทั้งช่องเฮาเนาะ แนวทางเลยครับ เฮาก็ต้องเสียดาย มันบ่เข้าให้เลยครับ พลาดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วเด้อ ต้องขอโทษขออภัยกับตัวเลขทั้งช่องเฮานำเด้อครับ กับผิดคาดอย่างร้ายแรง คือว่าบ่เข้าให้เลยนะครับผม ตัวเลขช่องเฮาเนาะ หลุดไปเลยครับ อันตรายแล้ว ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เฮาก็มาได้มาลงคำนวณตัวเลขของเฮาคือเก่าแหละครับ กับแนวทาง กับแนวทางเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะจั่งใดเนาะ เข้ามาแล้วก็หลุดไปอีกนะครับผม มื้ออื่น มันก็จะเป็นมีหวยลาวนำเด้อวันพฤหัสครับ มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับ ผล ผล มื้อนี้เนาะ ฮานอยพิเศษ ออกเจ็ดสามหนึ่ง หลุดอันตรายหมดทุกน้อยนะครับผม ล่างออกสามศูนย์ ส่วนฮานอยปกติออก มันบ่แบ่งให้ไผเลยเนาะ มันศูนย์เบิดเลยสามตัว มันบ่แบ่งให้ตัวอื่นออกบ้างเลย จังใดก็จับบ่ได้อีกแล้วครับ มันหลุดไปประมาณว่าศูนย์สามตัวปานนี้ เห็น จะบอกว่าเห็นหวยออกแล้ว โอ้ย มันเศร้าใจ หวยออกศูนย์สามตัวเด้อครับ ฮานอยปกติ ล่างออกหนึ่งเก้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกสองหนึ่งห้ากับสามเก้าครับ มื้อนี้น่าจะเป็นสามกับเก้าเนาะ สามกับเก้ามาเด่น ส่วนเฮากับผิดพลาดทางทุกอย่างแหละครับ การคำนวณหลุดไปเบิดเลยสามน้อย เฮาต้องขอโทษขออภัยกับตัวเลขหลุดนำเด้อครับ ผู้ใดเล่นยี่กีบวกล่าหุ้นมื้ออื่น วันพฤหัสที่สิบกันยายนนะครับ เฮากะแจกยี่กีกับล่าหุ้นไว้ก่อนครับ ให้สามกับเจ็ดเด้อครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นมื้ออื่นสามกับเจ็ดแนวทางเนาะ แนวทางของมันมีหลายแนวทางนะครับ ยี่กีแปดสิบแปดรอบ หวยหุ้นอีก มื้ออื่น จัดไปครับ มักตัวใดสามกับเจ็ดนี่แหละครับผม เฮาก็มาลงแนวทางของช่องเฮาไว้คือเก่าแหละครับกับแนวทางเนาะถ้าผู้ใดมักในช่องนั่งติดตามยังรับชมก็ฝากให้กำลังใจกันไปครับฝากให้กำลังใจคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ เฮาก็ต้อง อาจารย์ดังๆเฮาก็เข้าเนาะก็คือว่า เฮาก็ยังบ่เก่งนะครับต้องออกตัวไว้ก่อนว่ามันก็แนวทางทางช่องเฮาเฮาได้คำนวณว่า แล้วก็เฮาก็บ่ได้เก่งปานใดเด้อครับ แต่เฮาก็ คิดตัวเลขของช่องเฮาคือเก่าล่ะครับ ถ้าผู้ใดยังมักยังอันนี้ก็ฝากให้กำลังใจติดตามกันไปเด้อครับ มา มื้ออื่น หวยลาวบวกฮานอย ยิ่งยาวเลยครับ บ่รู้ว่ามื้อที่เป็นหวยลาวนี่มันจะเป็นแบบใดเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ หวั่นใจแต่หวยลาวว่ากับฮานอยมือมือฮานอยหวยลาวนี่แหละครับ มันจะเป็นอย่างที่เฮาคำนวณบ่ มามื้ออื่นครับให้เด่น เด่นได้เฮ็ดได้สาม มื้ออื่นเฮ็ดได้สามกับแปด เฮ็ดได้สามกับแปดเด้อครับมื้ออื่น มา จับตัวเน้นเฮาตัวเน้น ตัวเน้นตัวแดงให้สามห้า กับสามแปด สามห้ากับสามแปดเนาะ สามจับคู่มากก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามหก ให้ตัวกันครับตัวกันของสามให้หนึ่งหนึ่ง ให้เบิ้ลไว้หนึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันออกศูนย์ศูนย์อาจจะมาหนึ่งหนึ่ง กับแนวทางนะครับเนาะ คำนวณได้เบิดแล้วครับ ไอ้ที่ครั้งนึงคำนวณอีกเอ้ยอีกครั้งนึงครับสามห้าสามแปดสามหนึ่ง สามสี่ สามหก หนึ่งหนึ่ง นี่แหละครับตัวเลขของได้เด่นสามกับสามกับแปดเด้อสองตัวตัวเด่นคือสามกับแปดครับ บางที่มันก็ไปหวยลาวก่อน ลาว ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี มันไปได้เบิดเด้อครับ มา มาเป็นแปดเนี่ยครับบัดนี้แปด แปดจับคู่มากก็จะมี แปดสี่ แปดเจ็ด แปดแปด ให้ตัวกันครับ ตัวกันของแปดให้ เจ็ดสองกับเจ็ดห้า แปดสี่ แปดเจ็ด แปดแปด เจ็ดสองเจ็ดห้าตัวกันเฮาเด้อครับ ลาวบวก ฮานอยมื้ออื่นเด้อครับไปได้เบิดแล้วครับ ตัวเลขของช่างช่องเฮาเฮาได้คำนวณมาให้แล้วครับ ผู้ใดมัก กดไลค์ให้ได้ครับมักได้ตัวเลขทั้งช่องก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดไลค์นะครับผม แล้วก็มาจับสามตัวจักหน่อยก่อนครับ สามตัวเฮาก็จะให้ สามสามห้า ห้าสามแปด แล้วก็ สี่แปดสี่ อีกตัวหนึ่งครับ สามแปดสี่ นี่แหละครับผม กับตัวเลขช่องช่องเฮาได้คำนวณมา เสร็จสับสมบูรณ์แบบ กับมืออื่นวันที่สิบกันยายน แนวทาง เนื้อครับผมแนวทางเนาะ แต่ผู้ใดมันยังมากันอยู่ก็ฝากรับชมติดตามกันไปครับเบิ่งกันไปครับ ตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดเนาะ เลขหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ข้อนี้แล้วครับผม ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานก็หนัก รอเบิ่งสิ้นเดือนนะครับว่ามันจะได้ออกหรือว่าจะได้อยู่ต่อครับ ก็ฝากให้กำลังใจเบิ่งกันไปครับติดตามเบิ่งกันไปเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ จะจากลากันไปครับค่ำคืนนี้ครับ ครับขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข สมหวัง ดังใจหมายดังใจปอง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกถูกถูก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆครับ